บินตามไป ulti
ชัยชนะเป็นของเรา
ผมอะไม่อยากฆ่าใครสักนิดโอ้ยตูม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  ไม่อยากฆ่าใครสักนิดนะฮะ แล้วก็ตูม โหดจัด
Oh my God, I'm about to come.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เราอยู่ในเกม SD Gundam Capsule Fighter และ mobile suit ที่ผมจะเล่นในคลิปนี้ ผมเชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดี และเป็นที่โปรดปรานของใครหลายๆ คน นั่นก็คือ Gundam Freedom นะครับ แทนแทน ปรากฏตัวในเรื่อง Gundam Seed นักบินของหุ่นคิระยามาโตะเทพ NTR และวลีเด็ดของเขา ไม่อยากฆ่าใครสักนิด แล้วก็กดปุ่มตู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 มข้อมูลคร่าวๆ เพิ่มสาระเข้าไปนิดนึงเผื่อบางคนไม่รู้จักไอ้หุ่นตัวนี้ มันอยู่ในเรื่องไหน ใครเป็นคนขี่ คิระได้หุ่นตัวนี้มาจากลักซ์คายซึ่งเป็นอดีตคู่หมั้นของเพื่อนรักของเขาอัสลันซาร่า เหมือนว่าทั้งสองคนเนี่ยเคมีความคิดจะตรงกันนะครับ ทั้งอุดมการณ์ลักซ์เนี่ยก็เลยถูกใจคิระ ยกหุ่น Freedom ให้แบบฟรีๆเลยฮะอันนี้เป็น Freedom ช่วงต้นๆ เทคโนโลยีหลักๆเนี่ยก็จะเป็นพลังงานนิวเคลียร์ครับ ส่วนอาวุธก็โอ้ค่อนข้างเยอะ แต่ไอ้ตรงกระโปรงข้างๆเอวเนี่ยเห็นไหม แล้วก็มีปืนตรงปีกข้างบนอีก อะไรอีกวะอ๋อ beam saber นี่มันเหน็บอยู่ตรงเอวเนี่ยเห็นไหม ดู skill part กัน Special อันนี้เป็นท่าไม้ตาย ulti ก็คือจะโจมตีระยะไกล ไม่จำเป็นจะต้องเข้าไประยะประชิด อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดี เกราะ Friendship เพิ่มพลังป้องกันกระสุน และนี่เลยนี่เลย จุดเด่นของมันเลยนะครับ พลังงานนิวเคลียร์ เมื่อ HP ของเราต่ำกว่า 50% การใช้ Dash และ Booster ไม่มีจำกัด คือเราเร่ง speed booster ตรงๆ เนี่ย มันไม่ลดเลยนะครับ เว้นแต่ว่าเราเหินขึ้น อันนี้ก็จะถือว่าลดอยู่ นี่ perk ที่ผมใส่ ในส่วนของ status เนี่ยดูค่าของมันเนี่ยค่อนข้างสูงนะ แทบจะเกิน 60%ก็ว่าได้ อาวุธ beam saber เวลามันควักออกมา มันจะควักมาสองเล่ม แล้วตอนฟันแม่งอย่างเท่เลย มันจะฟันฟันปุ๊บ แล้วก็ประกอบเป็นเหมือนกระบอง beam saber beam saber นี่ก็ดีอยู่ แต่ก็ไม่ดีมาก มันมีข้อเสียก็คือมันยิงไกลไม่ค่อยได้ มันจะมี trick ของมันอยู่ก็คือยิงสลับกับปืนใหญ่ ยิงเสร็จปุ๊บเหมือนเล่น PB อ่ะ snipe PB ยิงยิงสับยิงสับ ยิง beam เสร็จปุ๊บ มายิงบาซูก้า แล้วก็สลับมาเป็น beam ยิงสลับยิงสลับ มันจะเป็น combo นะแล้วก็ยิงไว ถ้ายิงแบบ pure ๆเนี่ยมันเหมือนมันยิงช้า แต่พวกบาซูก้ายิงไกลกว่า <laughs> ไม่มี option เสริมที่เป็นกดตัว R เปลี่ยนโหมด ไม่มี หุ่นอยู่ใน rank S ได้มาจากการทำ quest กันดั้ม Freedom พอออกปฏิบัติการทั้งสองเครื่อง อันนี้ mission จากภาค Seed กองทัพโลกกำลังบุกออฟ
Catapult standby.
นี่มาแล้วนู่นอาร์คแอนเจลอยู่นู่นนะไกลๆ เฮ้ยมันบุกเข้ามา ดาบฟันกันครับผม ไม่ต้องห่วงคุณหนู Freedom มาแล้ว ยิงไปก่อนครับผมเชียวเฮ้ยหลังเข้า พอดีมี sense ของนิวไทยนะครับถุยไม่ใช่อันนี้คอร์ดิเนเตอร์ ตัวนี้เยอะซะด้วยนะ ต้อง ulti แล้ว อุ้ย
การปกป้องอาวุธให้หมด
เม็ดแตก yeah โอ้ยอาร์แอนเจลถูกโจมตีอย่างหนัก และบัสเตอร์ก็มาช่วยยืนแบบรอๆ ยังไงนะจุดๆนี้ลืม อ๋อไอ้กันดั้มของกองทัพโลกมาครับ ไหนวะเจอละนี่ไง เฮ้ยไปทางไหนเนี่ยลืม เดี๋ยวขอบิงออกมาตั้งหลักก่อนนะไอ้นี่ก็ยืนยิงแบบชิวๆนะ เจอหน่อยอยากเจอใช่ไหม และ แม่งล่องหนได้ด้วย ล็อกเป้าเรายิงครับผม มันเท่จริงๆแล้วมันใช้ได้แบบ ไวมากเลยนะ ulti ของไอ้ Freedom เนี่ย แต่จะตาลายหน่อยครับผมตรงคลื่นอุ้ยอัสลันมา เฮ้ย โอ้สีนี้อย่างหล่อครับผมในยุคนั้นน่ะ อัสลันนายหาสับสนแล้วเหรอ รู้ว่ากำลังคิดฝั่งอาจจะย้าย จัดการครับผมระวังระวังไอ้นี่มันยืนเล็งแบบนิ่มๆเลยเว้ย หลังแอนหลังแอนโอ้ย ปืนไอ้ Freedom แม่งไอ้ beam rifle มันงองแงงมากเลยมันยิงไกลไม่ค่อยได้ บินตามไป ulti
ชัยชนะเป็นของเรา
ผมอะไม่อยากฆ่าใครสักนิดโอ้ยตูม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  ไม่อยากฆ่าใครสักนิดนะฮะ แล้วก็ตูม โหดจัด เฮ้ยมันอยู่นอกขอบ battle ก็จะตาลายหน่อยคุณผู้ชม ulti มาอีกแล้ว ว้าวด้วย
แผนการปกป้องอาวุธทั้งหมด
ใช้ ulti แบบเพลินๆอ่ะเอาตัวที่มันแบบรี ulti ไวๆมาด่านนี้ถือว่าสนุกมาก เฮ้ยนี่จะตายแล้ว ฟัน เฮ้ยหลังเข้า เดี๋ยววะ โดนฟัน ยังไม่ตาย ตัวนี้ใกล้ตายแล้ว โอ้ยฟันมันสิ เฮ้ยอัสลันอัสลันอัสลันจะตายห่าแล้ว <laughs> อัสลัน คิลา เฮ้ยกระด้ำหมาอยู่นี่ ยังไม่ตาย อันติซ้ำหุ้ยอันติมาคู่
แผนการปกป้องอาวุธทั้งหมด
เย้ ยิงแบบเพลินๆ อันติ โอเคจบสักที
Mission clear.
Mission clear ไปสู่อวกาศแล้วน่าจะมีฉากนี้สักหน่อยที่แบบ จับมือกัน มัน <laughs> แต่ว่ามองคลื่นไปก็ตาลายเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้เราก็มาเล่นกันแบบสนุกๆเกมในตำนานจากยุคทองร้านเกมคือทุกคนเนี่ยจะต้องเปิด SDGO ทุกคนด้วยนะเข้าร้านปุ๊บมีแต่คนเปิดเกมนี้ มันช่างน่าคิดถึงมากๆโอ้โหมาถึงก็โดนเปิดเลยเว้ย
Standby.
ไอ้พวกบอล จะเอาใช่ไหมนี่ freedom นะเว้ย เรายังไม่ได้พูดเลยตอนออกตัว Pokpong Island freedom ไปแล้วคือเฮ้ยเป็นโคตรเบียวเลย แล้วก็พร้อม NTR ทุกๆคน เราจะไป NTR ทั้งแฟนเพื่อน แล้วก็ คนใกล้ตัว เพลงมันโคตรได้แบบแปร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  โอ้โหลิกเดียแม่งครับ หมุนจัด โดนทีสตันมันมีเกาะเฟรชชิพนะเว้ย เกาะเฟรชชิพนะเว้ย
ชัยชนะเป็นของเรา
เท่อย่างเท่ คนนี้โคตรเยอะ หลายตืดมาเลย ตอนนี้เข้ามาโซนตรงกลางแล้วนะ ต้องจัดการไอ้เจ้าป้อมปืนมหาโหด เฮ้ยศัตรูมาเพียบเลยก็ดี ดาบฟันแม่ง ลิกเดียสว่าไงลิกเดียสมาเต็ม จัดไป พลังงานนิวเคลียร์ทำงานแล้วครับนี่จะเห็นว่ามีออร่าสีม่วงออกมา ตอนนี้แววตาของเราก็แบบโอ้ ตาดำตาดำ
การต่อสู้ยังไม่จบแล้วนะ
สู้มันยังไม่จบ ดาบฟันเฮ้ย ยิงโอ้ย
ของการชนะเอาไปทั้งหมด
ตาย เพราะผมไม่อยากฆ่าใครเลยสักนิด ต่อไป
Mission clear.
โชว์หมุนตัวมาหนึ่งทีครับโคตรเท่ ท่า pose ของ freedom แม่ง